สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพาไปดูหน้าอกมาแล้วนะครับผมก็วนเวียนอยู่กับคำว่าหน้าเนี่ยแหละนะครับแต่ตอนนี้คือหน้าท้องนะครับคุณผู้ชมครับให้ดูกันแบบนี้เลยนะฮะที่ไหนให้ดูตอนที่ทำเสร็จแล้วที่ไหนให้ดูตอนที่ยังไม่ทำก็แล้วแต่นะครับผมแต่เราให้ดูกันแบบนี้เลยใครที่เข้ามาแล้วนะครับคุณจะได้เห็นนะครับผมแผลนะครับผมที่ทำการผ่าตัดหนังหน้าท้องนะครับผมเป็นเวลาแค่2วันเท่านั้นนะครับวันนี้จะกลับบ้านแล้วนะครับผมก็จะมีการทำแผลก่อนนะครับผมก่อนที่จะให้คนไข้ใส่ชุด support นะครับผมแล้วก็กลับบ้านนะครับผมสวัสดีนะครับผมพี่วรัญญานะครับผมแล้วก็ทุกๆท่านที่เข้ามานะครับพี่รุ่งริ่งด้วยนะครับผมสวัสดีนะฮะแล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะครับผมแชร์ไปให้คนอื่นๆนะครับผมที่อยากจะตัดแต่งหนังหน้าท้องนะครับให้ได้เห็นด้วยนะครับผมว่าทำการตัดแต่งหนังหน้าท้องที่คิวคลินิกเนี่ยมันดีอย่างไรนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้คุณพยาบาลกำลังแกะนะครับในส่วนของพลาสเตอร์เดิมนะครับผมที่แปะแผลไว้ออกนะครับผมแล้วก็จะทำแผลกันอีกรอบหนึ่งนะฮะแผลนะฮะที่เราทำที่คุณเห็นอยู่นี้นะครับผมเป็นแผลที่อยู่เหนือนะครับเนินหัวหน่าวนะครับเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับผมต้องบอกว่าเป็นคลินิกนะครับผมแล้วก็เป็นคุณหมอนะครับผมที่สามารถตัดหนังหน้าท้องนะครับผมได้แผลต่ำที่สุดแล้วนะครับผมแล้วก็ถ้าคุณผู้ชมเคยดูรีวิวนะครับผมแล้วเห็นว่ารีวิวนะครับผมมีแผลนะครับที่เป็นรูปตัว V หรือว่าเป็นรูปตัว C นะครับกินพื้นที่ในการใส่เสื้อผ้าวันนี้บอกเลยว่าของเราไม่เป็นแบบนั้นครับมีความลักษณะจะคล้ายเป็นทรงตัวเป็นทรงตรงอยู่แล้วนะครับผมเพื่อที่จะให้ทุกคนนะครับผมได้นะครับผมมั่นใจว่าเวลาหลังจากที่ตัดแต่งหนังหน้าท้องไปแล้วเนี่ยคุณใส่ชุดไหนก็ได้นะครับผมนะฮะแล้วก็สามารถโชว์ได้เลยนะครับผมเพราะว่า
แผลสวยเนาะ
แผลสวยมากนะครับแล้วก็ตำแหน่งของการใส่ชุดชั้นในเนี่ยมันอยู่สูงกว่าแผลอยู่แล้วมั่นใจได้เลยนะครับผมอ่ะให้คุณผู้ชมได้ดูกันนิดนึงแล้วก็ส่งความคิดเห็นกันเข้ามา
แผลสวยมาก ค่ะ อืม ถูกต้อง ยังไงบ้าง
ทั้ง 70,000 ท่านตอนนี้นะอยากจะให้ดู
7 ล้านท่าน
จาก 7 ล้านท่าน
7 ล้าน
ตอนนี้นะครับผมที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับผมเคสนี้กี่วันเคสนี้2วันครับ
ค่ะ 2 วันแค่นั้นเองแต่บอกเลยว่าแผลดีมากนะคะไม่มีอาการเขียวช้ำอะไรทั้งสิ้นเลย
เคสนี้ 2วัน แผลดีมาก ใช่ครับ
พี่ข้าวหลามจ๋าหลายๆคนมักจะมีคำถามอยู่ในใจว่าแผลต่ำต่ำจริงไหมให้ดูใกล้ๆนิดนึง นี่
นี่
อันนี้คือต่ำมาก
ต่ำมากนะครับผม
อันนี้คือขนน้องสาว
อันนี้คือแบบว่าจุดที่
เป็นตอขนแล้ว
ใช่มันคือแบบต่ำมากแล้วนะครับผมต่ำกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วนะครับผม
ถูกต้องแล้วนะคะ นี่คือตอขนกับแผลมันอยู่ใกล้กันเลย
ใช่ครับ
น้องชิดสนิทสนมกันมากน้องตอนนี้รู้จักกันเลยนะคะน้องตอกับน้องแผลตอนนี้รู้จักกันเลยนะคะ
ใช่ครับ รู้จักกันเลย ใช่แล้วคุณแพรวบอกว่าไม่ช้ำเลยนะครับผมเหมือนที่คุณแพรวบอกเลยครับว่าถึงจะ2วันแต่ไม่ช้ำเลยนะครับผมแล้วก็สวยมากๆอยากให้ดูภาพก่อนทำ
ยังไงบ้าง ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้ว ถูกต้องแต่ก่อนที่จะสวยแบบนี้ข้าวต้องบอกกันเลยว่า มันพังมามากเช่นเดียวกันนะคะ
นี่คุณผู้ชมครับ
ก่อนที่จะสวยคุณผู้ชมคะก็เคยพังมาก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าทุกเคสนะคุณผู้ชมนะ ก่อนที่จะสวยนะคะ ไม่เคยพังทุกเคสนะคะ พังมาแบบนี้หมดเลย
คุณผู้ชม
สะดือ
คุณผู้ชมฝากแชร์ความอัศจรรย์นี้หน่อยนะฮะพังเยอะมากนะครับเหมือนที่น้องข้าวบอก
เห็นไหม
สะดือเหมือนที่น้องข้าวบอกนะครับผมแล้วก็จริงๆแล้วถ้าดูด้านข้างก็จะเห็นว่ามันมีความหย่อนคล้อยเล็กๆด้วยนะครับผมนี่
อันนี้คือด้านข้างเห็นไหมคะ
นะฮะแบบนี้ดูเหมือนไม่ใช่คนเดียวกันใช่ไหมครับถ้าทุกคนดูแล้ว 70,000 ท่านตอนนี้นะฮะขอความคิดเห็นกับหน้าท้องนี้หน่อยนะฮะว่า
พิมพ์มาบอกกันหน่อยว่ามันเปลี่ยนไปขนาดไหนถูกต้องแล้วใช่แล้วนะคะหลายๆคนก็มักจะมีคำถามว่าริ้วรอยต่างๆเหล่านี้ที่มันอยู่ตรงบริเวณสะดือเนี้ยนะคะโบท็อกได้ไหม
รู้สึกยังไงนะฮะ ว้ายไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอาดีๆได้ไหมไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่เหมือนหน้า
ถ้ามันโบท็อกได้เขาก็โบท็อกกันไปนานแล้วค่ะคุณผู้ชมคะ
ใช่แล้วครับผมหน้าเราอาจจะมีพื้น
ถูกต้อง
อาจจะมีผิวแล้วระหว่างชั้นผิวกับชั้นกล้ามเนื้อที่มันบางมันก็เลยสามารถทำได้แต่ว่าท้องทำไม่ได้แน่นอนนะครับผม
ใช่ ไม่ได้อย่างแน่นอนนะคะนี่ท้องเดิมที่มันเป็นแบบนี้นะคะ
นี่ รอดูท้องเดิมกับท้องใหม่คุณผู้ชมครับ
ท้องเดิมที่มันรอยแตกยับแบบนี้นะคะเปลี่ยนเป็นท้องใหม่ที่ต้องบอกเลยว่า
นี่
มันมหัศจรรย์แล้วมันสวยมากจริงๆ
มหัศจรรย์แล้วก็สวยมากจริงๆนะครับผมแล้วก็อยากจะให้สังเกตในส่วนของสะดือคุณผู้ชมครับ
ถูกต้องแล้วนะคะ จุดสังเกตเลย
สะดือครับคุณผู้ชมครับจุดสังเกตเลยนะครับผมสะดือเปลี่ยนแปลงไปมากนะครับผมแล้วก็หน้าท้องเหมือนคนที่ออกกำลังกายมาแล้วนะครับผมหลายเดือนนะครับคุณผู้ชมครับนะฮะขณะทั้งที่จริงนอนอยู่ตรงนี้แค่2คืนเท่านั้นเองนะครับผมนะฮะต้องบอกว่านะครับเย็บกระชับในส่วนของมัดกล้ามเนื้อ
ใช่ค่ะ ยังไงบ้าง ถูกต้อง
ให้ถึง3ชั้นนะครับชั้นไขมันชั้นผิวหนังนะครับแล้วก็ชั้นกล้ามเนื้อชั้นไขมันแล้วก็ชั้นผิวหนัง
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ถูกต้อง
โดยเฉพาะชั้นกล้ามเนื้อและชั้นไขมันเป็นจุดที่พีคที่สุดถ้าคนที่ทำไม่เป็นนะครับผมมัดไม่อยู่นะฮะความตึงมันจะไม่อยู่ไปตลอดกาล
มันจะไม่กระชับนะตัดออกมาแล้วมันก็ยังคงมีความป่องอยู่เหมือนเดิม
ใช่แล้วครับ
ไขมันที่มันหนามันก็จะยังคงอยู่เหมือนเดิมแต่ของเราบอกเลยว่าคุณหมอนะคะโอ้โห ทำได้อย่างสุดยอดแล้วก็ยอดเยี่ยมมากจริงๆนะคะ
ทำได้อย่างสุดยอด และอีกหนึ่งเทคนิคที่คุณคุ้มค่ากับ 89,900 บาทนั่นก็คือการแกะสลักกล้ามเนื้อหน้าท้อง
ยังไงบ้าง ใช่ค่ะ
นะครับผมที่ทำให้หน้าท้องของเราดูมีเขามี curve มีเขามี curve
มีเว้ามี curve
มีเว้ามี curve มีเว้ามี curve
มันจะเป็นเขาเป็น verve ได้ยังไงมันต้องเป็นเว้าเป็น curve
จ้ะนั่นแหละมันเป็นอย่างนั้นแหละนะจ๊ะ
นะคะ ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็มองมุม90องศาก็คือสวยเลยนะครับผมสะดือตอนนี้ยังมีการเย็บอยู่นะครับแต่คุณแทบจะมองไม่เห็นเลยว่าไหมอยู่ตรงไหน
สวยมาก แล้วรูสะดือคุณผู้ชมค่ะจากตอนแรกที่มันไม่มีนะ พี่ข้าวหลามดูนี่ดิจากตอนแรกที่ไม่มีรูสะดือมันเป็นรอยยับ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 ลงมา
นี่ แล้วก็ยับเหนือสะดือขึ้นไปสูงมากนะครับ
ใช่แล้วมันก็ยู่ไปหมดเลยตรงเนี้ยนะคะ
ไม่คิดว่าจะตัดได้เยอะขนาดนี้
แล้วดูสิพอหลังจากที่เราตัดไป รอยยับตรงสะดือตรงเนี้ยมันไม่เหลือเลยรอยยับตรงสะดือตรงเนี้ยไม่มีแล้วแล้วก็สะดือคุณหมอเย็บซ่อนรอยแผลแล้วทำให้รูสะดือของเรามันเป็นรูสะดือที่ไม่ได้เป็นรูสะดือโบ
ใช่ครับ
หรือไม่ได้เป็นรูสะดือที่มันเป็นรูสะดือเหรียญบาท
ใช่ครับ
แต่เราทำรูสะดือให้มันดูมีมิติมันจะเป็นสะดือที่มันดูเป็น curve เป็นเว้านะคะ
ใช่แล้ว
มันเป็นสะดือที่ซ่อนรอยแผลหลังจากที่เราทำกลับไปนะใส่บิกินี่ฮาวกีขึ้นมานะคะไว้ตรงหัวไหล่ก็สามารถใส่ได้
ใช่แล้วครับ
เพราะว่า หุ่นก็สับ
หุ่นสับ
เอวก็เปลี่ยน
เอวก็เปลี่ยน
สะดือก็สวย
สะดือก็สวย
เราสามารถใส่เสื้อผ้าที่มันแบบว่าโชว์ได้อย่างมั่นใจเลย
อย่างมั่นใจเลยนะครับผมอ่ะทุกคนที่เข้ามารับชมนะฮะก็บอกแต่ว่าสวยสวยสวยนะครับผมถ้าอยากจะได้หน้าท้องที่แบนราบเรียบนะครับสะดือที่สวยนะครับแผลที่ต่ำที่สุดแล้วก็เป็นทรงตรงแบบนี้นะครับผมแนะนำเลยนะครับผมนายแพทย์ณัฐพลวงศ์เกียรติกระจรทำที่นี่ที่เดียวนะครับเป็นคลินิกของคุณหมอเองคิวคลินิกครับลาดพร้าว 67 นะครับผมสนใจโทรติดต่อ 0834291999 แล้วก็ที่ inbox ได้เลยนะครับขอดูรูปรีวิวนะฮะนอกจากเคสสวยๆเคสนี้ยังมีอีกหลายๆเคสให้ได้ดูครับ
ใช่ค่ะ เลิศมากเลยนะคะราคาเริ่มต้นแค่ 89,900 บาทเท่านั้นเองจ้า
ใช่แล้วครับ